มาถึงเมืองกาสีจะไม่ได้ผ้ากาสีไปก็ไกลอยู่นะคะ เลยต้องช็อปซะหน่อยหนึ่งก็แวะมาร้านนี้นะคะ เขาจะขายเป็นสารีแล้วก็มี ผ้าตัดเสื้อสูทด้วยนะคะ สารีที่เห็นโชว์ตรงนี้นะคะจะเป็นผ้าฝ้ายทั้งหมดเลย คือน่าจะใส่สบายมากเลย แถมราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะประมาณ เริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ ถูกๆเลยก็ 500-600 รูปีนะคะ กับ200 บาทเท่านั้น
อันนี้สารีอะลูก
คนขายก็จะหยิบ สารีมาให้ชมนะคะ เขาจะหยิบมาหลายผืนเลยแหละ เปิดให้เราดู ให้จับได้ด้วยสัมผัสเนื้อผ้าเป็นยังไง เราค่อยตัดสินใจ ในคลิปนี้จะมีตอนที่เลือกสารีเท่านั้นนะคะส่วนผ้าที่ตัดสูทอยู่ตรงกองข้างๆอะค่ะอันนี้เลือกไปแล้วเดี๋ยวกลับไปบ้านนะคะ แม่หญิงจะมาเปิดให้ดู ว่า มีสีอะไรบ้าง แล้วก็ ตัวผ้าเนื้อผ้ามันสวยขนาดไหน นะคะตรงนี้ดูสารีที่เลือกไปก่อน เพราะว่า เราเป็นคนเลือกใช่ไหม เราก็จะถือกล้องไม่ได้ ลวดลายของสารีในแต่ละเมืองจะไม่เหมือนกันนะคะ เมืองนี้เขาก็จะทำลายอีกแบบหนึ่งไปเมืองอื่นก็จะเป็นลายอีกแบบหนึ่งตามแต่แฟชั่นตามแต่ลักษณะ tradition ของเมืองนั้นๆ อย่างแถวบ้านแม่หญิงนี่ชอบลายดอก ดอกเล็กๆกระจายไปทั่วผืนอะไรเงี้ยเขาจะชอบแบบนั้นกัน การใส่สารีของต่างเมืองก็จะบ่งบอกได้ถึง เมืองที่ตัวเองอยู่นะคะ อย่างเช่นเราใส่ สารีของเมืองพาราณสี เขาก็จะดูออกว่าสารีเนี้ย ไม่ใช่ของพิหารละ ต้องซื้อมาจากเมืองอื่น สารีของทางภาคใต้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นอีกลายหนึ่ง ไม่เหมือนกัน นี่ก็เป็น เสื้อผ้าทั้งหมดที่ซื้อมานะคะ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้าตัดสูท นะคะ มีอยู่หลายตัวเลย ทั้งกองเนี่ยแหละ อ่ะ เขาบอกว่าอันนี้คือ วาราณสี สูทนะคะ หมายถึงว่าเป็นผ้า ของพาราณสีนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้คือผ้าคลุมไหล่นะคะ ผ้าคลุมไหล่ของเขาจะสวยมาก นี่เป็นผ้าคลุมไหล่นะ สีชมพูชมพู คลุมไหล่อย่างเดียว ไม่ต้องเอาไปเย็บ เอาไปทำอะไรแล้วนะคะ สามารถใช้ได้เลย เป็น ready made ส่วนตัวเสื้อนะคะ ก็จะเป็นผ้าพาราณสีเหมือนกัน เป็นสีเขียวอ่อนนะคะ นี่ก็ซื้อมาเอาไว้ ฝากคนบ้าง ใส่เองบ้างนะคะ ตัวผ้าก็จะเป็นแบบบางนุ่ม นะคะ อันนี้เป็นผ้าตัดเสื้อข้างบน ตัดตัวเสื้อนะคะ ส่วนด้านล่าง ก็จะเป็นผ้า ฝ้าย สีพื้นนะคะ สีจะคอนทราสต์กับ สีตรงกันข้ามกันกับเสื้อนะคะ แต่เข้ากัน คือ เนี่ย มันจะมีบางจุด อย่างจุดๆบนผ้าสีเขียวเนี่ยนะคะ เป็นสีชมพูเข้ม เขาก็เอามาเป็น กางเกง ตัวกางเกงนะคะ จะเป็นสีนี้เหมือนกัน ตัวนี้นะคะ ก็ ต้องเอาไปส่งร้านตัดอีกทีหนึ่ง ก็ซื้อสูทแบบนี้มาหลายตัวเหมือนกัน อันนี้เป็นบาราณสี สูทนะคะ ส่วนถ้าอยากได้เป็น เดี๋ยวเอาตัวนี้ดีกว่า ผ้าฝ้ายก็มี เป็นผ้าฝ้ายแบบใส่สบายเลยนะ นี่มีตัวอย่างให้ดูด้วย ตัดออกมาเป็นแบบนี้ ค่ะ เราจะไม่ตัดแบบนี้ก็ได้ตามใจเรา อันนี้ก็เป็นผ้าคลุมไหล่ ตัวนี้เดี๋ยวให้เขาไป เย็บชายให้นะคะ ส่งร้านไปเดี๋ยวเขาทำให้เลยผ้าคลุมไหล่ ตัวกางเกงเป็นแบบนี้นะคะเป็นลายนี้ สีฟ้า เราก็เอาไปตัดกางเกงตามที่ชอบ ตัวเสื้อด้านบนเป็นสีน้ำเงินเข้ม ลายพริ้นท์สีขาวนะคะแบบนี้ ตามภาพเลยค่ะ ผ้าแบบว่านิ่มมากใส่สบายมากเลย นี่คือจะเป็นผ้าฝ้ายนะคะ แต่ละชุด ที่เป็นผ้าฝ้ายนะคะ700 รูปี แล้วก็ตัวที่เป็นผ้าของพาราณสีนะคะตัวนั้นประมาณ900ค่ะ900หรือ1,100นี่แหละ ตัวนี้เป็นสารีนะคะ ซื้อผืนนี้มาเห็นมันสีดำชอบ นี่ ลายเป็นลายนกนะคะ ผ้าเป็นผ้าซูเปอร์เน็ตก็คือ เป็นผ้าตะข่ายแต่ว่า นิ่มมากคือมีส่วนผสมของผ้าฝ้ายด้วยใส่สบายไม่ร้อนแน่นอน ตัวนี้ไม่มีผ้าของเสื้อตัวเล็กมาให้นะคะเราไปหาซื้อผ้าสีดำมาตัดเอง ผืนนี้ก็ ลืมแล้วอะ <laughs> ซื้อหลายผืนจำไม่ได้แต่ไม่แพงหรอกค่ะไม่ถึงพัน เดี๋ยวมีสูทพาราณสีอีกตัวหนึ่ง เอาที่ลายต่างกันกับเมื่อกี้ อ่ะสีเหลืองแล้วกัน นี่ สูทของผ้าพาราณสีนะคะ กางเกงเป็นสีชมพูเข้ม ผ้าคลุมไหล่หรือดูพัตต้าอันนี้ก็สวย เป็นสีชมพู นะคะเอากลับด้านอีก สวยมากเลย ตัวเสื้อ เป็นสีเหลืองนะคะ จะตัดเป็นแขนยาวหรือแขนสั้นก็ได้ผ้าพอค่ะ นี่นะคะเป็น ผ้า จาก เมืองพาราณสีนะคะ ที่ซื้อมาทั้งหมด ก็เดี๋ยวก็จะมีเอาไปแจกชาวบ้านเขาด้วย แจกญาตินะคะ ที่เขา อยากใส่สูทแต่ว่าสารีซื้อมาผืนเดียวนะคะเอามาใส่เอง โอเคเนาะไปแล้วไม่เสียเที่ยวคือ ได้ ผ้าของเมืองพาราณสีมาด้วย เจอกันคลิปหน้าค่ะ